รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พลอยชนกสุวรรณจักรศรีคว้าแชมป์คลาส B 2 สนามติดรายการสิงห์กรุงไทย จูเนียร์กอล์ฟแรงกิ้ง 2025-2026 สนาม 3 ที่กรังปรีกอล์ฟคลับ แถลงจัดการแข่งขันฟังก์ชันแนวระดับโลก Red Line Fitness Game Bangkok 2025 ครั้งแรกในไทย 6-7 ธันวาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
กีฬาดีสเปเชียล สนับสนุนโดย
การแข่งขันกอล์ฟเยาวชนส่วนกลางสะสมคะแนนประจำปี 2568 ถึง 2569 ของสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย สิงห์กรุงไทย จูเนียร์กอล์ฟแรงกิ้ง 2025-2026 สนามที่ 3 ที่สนามกรังปรีกอล์ฟคลับจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 15-17 สิงหาคมที่ผ่านมา แข่ง 3 รุ่นคลาส S รุ่นอายุ 19 ปีขึ้นไป คลาส A รุ่นอายุ 15-18 ปี และคลาส B รุ่นอายุ 13-14 ปี เริ่มด้วยคลาส B หญิง พลอยชนกสุวรรณจักรศรีแชมป์สนามที่ 2 โชว์แรงปลาย หลังจากวันแรกอยู่อันดับ 3 และวันที่ 2 ขึ้นมาเป็นผู้นำร่วมกับสุธัญญาโกมลเกตรักสกอร์ 1 อันเดอร์มาถึงวันสุดท้ายพลอยชนกร้อนแรง ตี 4 อันเดอร์สกอร์รวม 5 อันเดอร์พาร์ 208 คว้าแชมป์ 2 สนามติดทิ้งสุธัญญาที่สกอร์รวมอีเวนต์พาร์ 213 สำหรับรุ่นใหญ่สุดคลาส S ชายศิรเดชจันหาฟอร์มแรงทั้ง 3 วันนำม้วนเดียวจบ โดยวันสุดท้าย 4 อันเดอร์พาร์ 67 รวม 3 วัน 9 อันเดอร์พาร์ 204 คว้าแชมป์ทิ้งอันดับ 2 ชัยพัฒน์วงเวียน ที่จบด้วยสกอร์รวม 5 อันเดอร์พาร์ 208 ด้านคลาส A ชายนัทอินทร์ก็นำม้วนเดียวจบเช่นกัน วันสุดท้ายเก็บอีก 4 อันเดอร์รวม 3 วัน 13 อันเดอร์พาร์ 200 คลาส A หญิง ธนชพรอินแสงก็นำตั้งแต่วันแรกตีส่งท้าย 4 อันเดอร์รวม 10 อันเดอร์พาร์ 203 ส่วนคลาส B ชายเจษฎาช่วงประยูนนำรวดเดียววันสุดท้าย 6 อันเดอร์สกอร์รวม 11 อันเดอร์พาร์ 202 คว้าแชมป์สนามแรกไปครองสำหรับสนามต่อไป สิงห์กรุงไทย จูเนียร์กอล์ฟแรงกิ้ง 2025-2026 สนามที่ 4 แข่งที่สนามนาราหินกอล์ฟรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับวันที่ 30-31 สิงหาคมนี้ Red Line Fitness Game Bangkok 2025 การแข่งขันในรูปแบบซีรีส์ที่ท้าทาย ที่ต้องฝ่าด่านแข่งขัน 12 station ออกกำลังกายสุดเข้มข้น เพื่อทดสอบสมรรถภาพฟิตเนส แบบฟังก์ชันแนวฟิตเนสที่มีรูปแบบการแข่งขันแบบเกมชั้นนำของโลก เพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง ความอดทนความเร็ว และสมรรถภาพแบบองค์รวมมากไปกว่านั้น การจัดที่ประเทศไทยครั้งนี้ Red Line ได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกาย ได้มีโอกาสท้าทายตัวเองบนเวทีที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยมี Sport Event Service International เป็นผู้ถือสิทธิ์อย่างเป็นทางการโดยการแข่งขัน จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 6-7 ธันวาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ภายในงาน Red Line Fitness Game Bangkok 2025 ผู้ที่เข้าร่วมงานจะได้พบกับประสบการณ์ที่ผสานความท้าทายความสนุก และพลังของคอมมูนิตี้เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเริ่มจากให้ผู้เข้าแข่งขันท้าทายขีดจำกัดของตัวเอง ผ่านเส้นทางแข่งขัน 12 Functional Fitness Stations ที่ออกแบบมาเพื่อทดสอบทุกองค์ประกอบ ของสมรรถภาพร่างกายต่อด้วย Play to Engage ที่ผู้เข้าแข่งขัน และผู้ชมสามารถเพลิดเพลินไปกับ Red Line Expo ที่อัดแน่นด้วยกิจกรรมความสนุกทั้งอาหารเครื่องดื่ม และเสียงดนตรี สร้างบรรยากาศสนุกสนานและความทรงจำร่วมกันกับพันธมิตรแบรนด์ ปิดท้ายด้วย Community to Connect ที่เชื่อมโยงคนรักฟิตเนสให้เป็นหนึ่งเดียว ในฐานะ Redliner เพื่อสร้างเครือข่ายใหม่ๆ และแรงบันดาลใจสำหรับพัฒนาความฟิตอย่างต่อเนื่อง